ผ่าน ผ่านริวนี่แหละ เราก็รู้จักกันผ่านริว มันเป็นกลางคืนหนึ่งคน พ่อก็เป็นคนอำนาจ เขาก็เลยแบบ แบบประมาณว่า เป็นแรงเสริม ตอนนี้ทำไปเรื่อยๆ วันนี้นะของพี่ขึ้น อีกสิบ สดเด้งขึ้นหน้าฟีดของ ของน้องฟางไหม เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่ดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาถุงมาเก็บดอกไม้ก่อน ของเพื่อนด้วย ของตัวเองด้วยค่ะ อ่า พี่มี วันอะใจทดลองหนึ่งวัน ไม่ใช่ทดลองหนึ่งวันเนาะ ทดลอง ทดลองเปิดดูของเพื่อน ค่ะ พอคุยกับครูเนี่ย อืม เข้มเลยนะ <laughs> ใจเคยทำยี่สิบคนยี่สิบบ้านเนาะ ใจเคยไปเยี่ยมไว้ยี่สิบบ้าน ทีนี้พอเราเดินทางเราไปเที่ยวเนาะ ห้าโมงเย็นเขาจะปิดหกโมงหรืออะไรเนี่ยแหละ หรือปิดห้าโมงครึ่งเนี่ย ถ้าเลยห้าโมงครึ่งเนี่ยถ้า อืม เห็นไหมเห็นไหมมาแล้ว น้องฟางมาป้ามา ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังในการรอคอยน้อง
ขอตัวสวดมนต์ก่อนจ้า ขอบคุณนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยจ้า
หกวันน่ะ ก็เหมือนเริ่มใหม่เหมือนป้าว่าเลย เนี่ยก็มากระหน่ำไลฟ์อยู่เนี่ย มันป้าบอก ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศท้องทุ่ง
ดอลลาร์มาบวกกับเดือนนี้เป็นสองดอลลาร์เขาก็โอนให้ไม่ได้เนาะเพราะว่า มียี่ห้อมีอะไร ดีดี ไม่เก่งแต่มีประสบการณ์อะช่างเก่ง ที่บ้านจุดพลุค่ะ ดังปังปังเลย พี่พนิดาได้อะไรกินคะ ได้อะไรเป็นข้าวเย็น <laughs> คุยเสร็จแล้วค่ะ อ๋อ <laughs> มาแล้วใช่ไหม พอดี โตเป็นสาวแล้ว แล้วก็ไปชม คลิป ไลฟ์สดย้อนหลังเอาก็ได้เหมือนพี่นุ้น่ะ เหมือนพี่นุ้น่ะ แกก็ยังไม่ซีเรียสเลย หรือแกแอนเทียน นับดอกไม้จ้า เน้นทุกอย่างก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้แตะสามร้อย มีคำแนะนำไหมอ่ะ ไลฟ์สดของของกันและกัน เปิดแบบรีรันไปเลยค่ะ แบบให้ให้ให้รันยาวๆไป น้องหมาน้องแมวน่ะ เขารู้เขารู้ น้องยังเครื่องไม่ติด ถามคำตอบคำใช่ไหม เดี๋ยวน้องจวดให้ อยู่กับใจอยู่กับปูตลอดเวลาเลย พี่ของขวัญเด็กดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มา ขอบคุณค่ะ
อ่ะก็อันนั้นก็คือเวลาที่เราได้ เดี๋ยวหลวงตาไป
เสียงดัง อ่า เคยใช้บริการ ขึ้น อืม